องได้ด้วยหรือเปล่าอาจารย์หรือว่ายังไงตรงนี้มันเป็นกรณียังไงคะอาจารย์
อ่าเอางี้ อัสสัมชัญ
นะคะ
นะมี อี พี
ค่ะ
แล้วเราเราเห็นว่าที่มันคับแคบนะเราก็ทำวิจัยต่างๆเนี่ยนะ
อืม อืม
แล้วเราก็บอกผู้ปกครองว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องขยาย อี พี เพื่อรองรับพี
อืม
พี ซี
ค่ะ
เด็กจะได้เรียนภาษาอังกฤษมีครูต่างประเทศมีเงินเขาเรียกว่ามีค่าอะไร มีค่าค่าเล่าเรียน
ค่ะ
ที่ต่างกันหลักสูตรที่ต่างกัน
อือฮึ
เพื่อความเหมาะสมของการเจริญเติบโตของภายใน
ค่ะ
อี พี เราได้ไปหาที่ชานเมือง
ค่ะ
เพื่อให้ อี พี ได้เป็นโรงเรียนอิสระอย่าลืมว่า อี พี มันเป็นแค่แผนกหนึ่งโรงเรียนสำคัญทั้งประถมมัธยมเพราะเราเอามาเอามาไว้ชั่วคราวขอเปิดชั่วคราวเปิดเป็นโรงเรียนแผนก
อือฮึ
อี พี เลยไม่ใช่เป็นโรงเรียนนะเป็นแผนก อี พี ภายใต้โรงเรียนอัสสัมชัญแต่อัสสัมชัญแผนกประถม สิบปีผ่านไปมันเด็กมันมีความนิยมมากเราคิดว่ามันแคบ นะทำให้เด็กที่นี่ก็คับแคบด้วยที่มันน้อยลงใช่ไหมอย่างที่เห็นเจ็ดไร่เนี่ย เราจึงต้องไปหาที่แห่งใหม่แล้วเมื่อไปหาที่แห่งใหม่แล้วกฎหมายว่ายังไง กฎหมายว่าโรงเรียนที่อยู่ห่างกันห้าร้อยเมตรเป็นโรงเรียนเดียวกันไม่ได้
อืม
นี่คือเหตุนี่คือกฎหมาย เราย้ายไปอยู่ในเขตสมุทรสาครที่ตั้งปัจจุบันมันห่างไปประมาณสามสิบกิโลกฎหมายถือว่าเป็นเป็นคนละ location คนละเขตการศึกษาด้วยนี่คือเขตการศึกษาหนึ่งถูกไหมนะ
อือฮะ
เขตกรุงเทพอยู่บางอยู่บางรัก
ค่ะ
นั่นอยู่ในเขตจังหวัดสมุทรสาครเขตการศึกษาขั้นพื้นฐานสมุทรสาครใช่ไหม
อืม
กฎหมายบอกว่าเมื่อแยกเขตก็ต้องตั้งโรงเรียนใหม่เราก็ยินดีตั้งโรงเรียนใหม่เพื่อให้มี
อืม
อี พี ที่เข้มแข็งขึ้นไม่ใช่อ่อนแอลง
อือฮึ
แล้วก็เปิดสถานศึกษาด้วยเพื่อให้เด็กหญิงชายได้มีโอกาสเรียนถ้าอยู่อัสสัมชัญไม่มีโอกาสเรียนไหมข้อดีของมันมีเยอะมากมีสนามกีฬามากมายมีหอพักที่จะสร้างขึ้นมีหลักสูตรพิเศษ
อืม
แล้วเรียนต่อเนื่องป หนึ่งถึงป หก เลยที่ที่เดียวกัน ใน facility ที่ใหม่หมดเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเรื่องนี้ต้องให้แยกประเด็นกัน
อืม
ว่าอัสสัมชัญประถมกับมัธยมมันเกี่ยว
อาจารย์แล้วอย่างมีกระแสข่าวจากผู้ปกครองบอกว่าเด็ก อี พี ที่เรียนอยู่ที่นี่อะค่ะ
อืม
พอย้ายไปอยู่ที่พระรามสองอะตามหลักที่อาจารย์เคยประกาศเอาไว้เนี่ยก็คือห้ามขึ้นค่าเล่าเรียนแต่กลายเป็นว่าพอเด็กจาก อี พี ที่นี่ไปเรียนที่นู่นกลายเป็นขึ้นค่าเล่าเรียน
ไม่เคยบอกว่าไม่ไม่เคยบอกว่าห้ามขึ้นก็เลยไม่เคยนะ
อือฮึ
ความจริงเด็ก อี พี ที่นี่ถ้ามาถึงมัธยมก็จ่ายเงินค่าเล่าเรียนเนี่ยมาเจ็ดแปดเก้าปีผมมาเก้าปีเนี่ยค่าเล่าเรียนของ
ค่ะ
อี พี ไม่เคยขึ้นมาแต่บาทเดียวค่าเล่าเรียนนะ
อ่าฮะ
ค่าค่ากิจกรรมค่าอุค่าแอร์ก็อีกเรื่องหนึ่งไม่เคยขึ้นเลยเพราะว่าเขาไม่มี facility เขาเองเขาเช่าอาคารของอัสสัมชัญประถมมัธยมอยู่ด้วยเราเก็บค่าเช่าเขาด้วยนะเพราะถือว่าเขาไม่ได้เป็นโรงเรียนเขามาเช่าใช้สถานที่
อืม
เพราะนั้นเมื่อไปอยู่นู่นแล้วเป็นโรงเรียนใหม่ เราขึ้นอีกประมาณห้าพันบาทเอง
ค่ะ
โอ้โหเพราะนั้นไอ้เรื่องนี้คนละประเด็นแล้วเขาเขาเขามีสิทธิ์ขึ้นไหมเขามีสิทธิ์ขึ้นโดยชอบเพราะว่าเขาเป็นโรงเรียนไม่ขึ้นกับเราแล้วเขาเป็นเอกเทศเขาจะขึ้นเท่าไหร่ก็ไม่มีสิทธิ์จะท้วงเขา
งั้นแสดงว่าเด็กที่ย้ายจากที่นี่มาอยู่ที่นู่นก็ต้องถูกเสียค่าเรียนที่ตรงนี้ที่เพิ่มขึ้นด้วยหรือเปล่าคะ
ค่าเราเรียนโน่ค่าเรียนที่นี่เหมือนเดิม
คือต่อให้ย้ายอยู่ที่นู่นก็ก็ไม่ได้เสียค่าเรียนเพิ่มขึ้น
ถ้าเขาไปย้ายด้วยเขาต้องเขาต้องขึ้นกับโรงเรียนใหม่
อ๋อ
เราขึ้นอีกนิดเดียวนะเพื่อให้ปรับฐานเพราะว่าอย่าลืมว่าที่นี่ไม่ได้ขึ้นมาแปดเก้าปีแล้วเพราะนั้นมาถือโอกาสปรับอีกนิดเดียว ปรับขึ้นอีกนิดเดียวก็คือหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยละนะหนึ่งแสน
จากเดิมมันเท่าไหร่อะคะอาจารย์
ห้าหมื่น หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบ้างประมาณปีละนะ
หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน
ประมาณแสนสี่ก็ขึ้นไปแสนห้าห้าพัน ขึ้นอีกนิดขึ้นอีกนิดเดียวห้าพันเฉยๆไม่ห้าร้อยด้วย
ห้าร้อยใช่ไหมคะ อืม
เพราะนั้นถึงบอกว่าเรื่องนี้เป็นคนละประเด็น
อืมสัมภาษณ์อยู่แล้วคือ
ขอบคุณที่ครับอาจารย์
อืม อาจารย์แล้วอย่างกรณีของนโยบายต่างๆที่อาจารย์ได้ดำเนินการมา มันมีกระแสข่าวออกมาว่าบางบาง